flower Y Channel.
สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ flower Y นิยายวายกันอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าใครชอบนิยายวายก็อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ flower Y กันด้วยนะคะ หรือถ้าท่านผู้ฟังท่านใด อยากจะอ่านเต็มเรื่องแล้วก็ e-book เรามีแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเหมือนเดิม เอาละค่ะ ถ้าคุณพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มกันเลย กับนิยายวายเรื่อง ตัวตาย ตัวแทน ตอนที่ 27 ตอน ถูกกำหนดไว้แล้ว คิดว่ามึงจะหนีกูพ้นเหรอ ธันวา เสียงราบเรียบที่ลมหวนจำได้ดีไม่มีวันลืมดังขึ้น ทำให้คนที่ยังจมอยู่ในอกแกร่งเพราะโดนกอดรัดไว้ เงยหน้าขึ้นมามองเจ้าของเสียง คุณเวหา ยังจำกูได้นี่ ความจำดีเหมือนกันนะ แต่ทำไม มึงไม่จำคำที่มึงเคยบอกกูไว้ล่ะ ไหนมึงบอกว่ามึงจะไม่หนีไง แล้วนี่มึงทำอะไร ข้อมือของคนตัวเล็กกว่า ถูกมือหนากำไว้แน่นจนรู้สึกเจ็บ หากแต่ว่าลมหวนกลับไม่ได้พยายามดิ้นให้หลุดออกจากการกักกุมแต่อย่างใด เพียงแต่เงยหน้ามองร่างสูง ที่ไม่อาจจะลืมใบหน้านั้นได้ เพียงแค่นั้น ในตอนแรก ลมหวนก็คิดไม่ออกเลยว่า จะกลับไปเป็นตัวตายตัวแทนของธันวายังไง แต่พอเวหาปรากฏตัวขึ้น ก็พอจะเข้าใจแล้วว่า เจ้ากรรมนายเวรของเขา คงเป็นคนมาส่งทาง เมื่อคนตัวเล็กตรงหน้าไม่ยอมพูดอะไรออกมา เวหาจึงดึงแขนของธันวาให้เดินไปที่รถของตนที่จอดอยู่ แต่ก็แอบแปลกใจอยู่ไม่น้อย เมื่อคนที่เขาจับอยู่ ไม่ได้โวยวายหรือขัดขืนเลยสักนิด ผมขอโทษนะ เวหา ผมขอโทษ ลมหวนว่าออกมาเมื่อขึ้นมานั่งบนรถที่มีไกลลูกน้องคนสนิทของเวหานั่งประจำที่คนขับอยู่ มึงก็รู้ ว่ามันเปล่าประโยชน์ ดวงตาคมจ้องมายังคนตัวเล็กกว่าอย่างเหยียดหยัน ทั้งที่ลึกๆเขาแอบรู้สึกดีไม่น้อยที่ได้เจอคนตรงหน้าอีกครั้ง แต่ผมก็ยังอยากจะขอโทษคุณ ผมขอให้มันจบอยู่แค่ผมเถอะนะเวหา จบแค่ที่ผม ความแค้นของคุณ นายครับ มีรถตามเรามา คนขับรถมองกระจกหลังแล้วพูดออกมา ลมหวนและเวหาที่กำลังสนทนากันอยู่ ก็เปลี่ยนความสนใจมองตามสายตาของไกลไปทันที และเมื่อลมหวนเห็นรถที่ตามมา ก็รู้สึกโล่งใจไม่น้อย เมื่อรู้ว่ารถคันนั้นไม่ใช่รถของเสือ เล่นกับมันหน่อย ลมหวนหันไปมองใบหน้าคมของเวหาทันที เมื่อสิ้นเสียงราบเรียบนั่น และซอยที่ไกลเลี้ยวเข้าไป มันเป็นทางเดียวกันกับทางไปต้นประดู่ใหญ่ ทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้วจริงๆ เสียงปืนดังขึ้น ทำให้ลมหวนหลุดจากภวังค์แล้วหันไปมองใบหน้าคมของเวหา ที่ตอนนี้ไม่ได้แสดงอาการหวาดวิตกสิ่งที่เกิดขึ้นเลยสักนิด มีแต่ใบหน้าเรียบนิ่ง ที่กำลังหยิบปืนขึ้นมาใส่แม็กอย่างคล่องแคล่ว ราวกับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องปกติ มองกูทำไม มึงกลัวเหรอทัน ไม่ต้องห่วง กูไม่ปล่อยให้มึงตายด้วยน้ำมือไอ้พวกนั้นแน่ คนอย่างมึง ต้องตายด้วยน้ำมือกูเท่านั้น นายครับ น่าจะเป็นคนของคุณดนัย คนของคุณอางั้นเหรอ ลมหวนถึงกับเงยหน้าขึ้นมามองใบหน้าคมอีกครั้ง ถ้าคนที่เวหาเรียกว่าคุณอา เป็นญาติกันจริงๆ คงปวดใจน่าดู ที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ แม้แต่ญาติแท้ๆ ก็ยังทำได้ถึงเพียงนี้ ปืนที่ใส่กระสุนเรียบร้อย ถูกจ่อมาที่หน้าผากของลมหวน พร้อมสายตาที่มองมา ในตาสีน้ำตาลแข็งกร้าว ยากที่จะคาดเดาความรู้สึกได้ ถึงจะอย่างนั้น แต่ลมหวนกลับรับรู้ถึงความเจ็บปวด ที่ปนอยู่ในสายตาคู่คมนั้น มึงไม่ต้องแช่งกูในใจก็ได้นะทัน พูดออกมาสิ ว่ามึงคิดอะไรอยู่ ลมหวนหลับตาลง ไม่ได้ตอบสิ่งที่คนตรงหน้าถามออกไป ปล่อยหัวสมองให้ว่างเปล่า เพราะไม่ว่าจะตายยังไง วันนี้ก็เป็นวันตายของเขาอยู่ดี บางทีการตายของเขาในครั้งนี้ มันอาจจะทำให้เวหาอโหสิกรรมให้ธันวาก็เป็นได้ อยากตายเหรอ รอให้กูจัดการไอ้พวกนั้นก่อน มึงได้ตายสมใจมึงแน่ ธันวา แต่ยังไม่ทันที่เวหาจะได้ว่าอะไรต่อ รถที่ทั้งสองนั่งอยู่ก็เสียการทรงตัว นาย ระวังด้วยครับ ผมบังคับรถไม่อยู่แล้ว เบรกไม่ได้ ล้อเราก็โดนยิง สิ้นเสียงของไกล รถที่พวกเขาบอกว่าควบคุมไม่ได้ ก็พาทั้งสามชีวิตไปจอดอยู่ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างทาง โดยการอัดเข้าไปจนส่วนหน้าของรถยุบไปเกือบครึ่ง คุณเป็นอะไรหรือเปล่า เมื่อเรียกสติกลับมาได้ ลมหวนจึงถามเวหาที่นั่งโอบกอดเขาอยู่ออกไป พลางสายตายังมองไกลคนขับ โชคยังดีที่ทั้งสองเพียงแค่บาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น แต่เวหาโอบกอดเขาไว้ทำไมกัน หรือแค่ตกใจถึงเผลอทำอะไรแบบนั้น ยังไม่ทันที่ลมหวนจะได้คำตอบในสิ่งที่ตนสงสัย เวหาก็ลากเขาลงจากรถ มุ่งหน้าไปยังป่าละเมาะข้างทาง โดยมีไกลยิงสกัดชายฉกรรจ์3คนที่วิ่งตามมา มือข้างซ้ายของเวหากุมมือลมหวนไว้แน่น มือข้างขวาก็สาดกระสุนใส่ศัตรูเป็นระยะ นาย ไปทางโน้นเลยครับ เดี๋ยวผมล่อมันไว้เอง ไหวเหรอ น้ำเสียงของเวหาสื่อออกมาว่าห่วงใยลูกน้องคนสนิทอย่างเห็นได้ชัด ไทม์จะมาถึงแล้ว ไม่ต้องห่วงครับนาย งั้น ก็ระวังตัวด้วย ครับ สิ้นเสียงตอบรับ ไกลก็วิ่งไปอีกทาง แล้วยิงปืนขึ้นฟ้า ขณะเดียวกัน เวหาก็ดึงมือของลมหวนแยกไปอีกทาง พี่ลม ทางนี้ เสียงใสของผีเด็กที่ลมหวนคุ้นเคยดังขึ้นทำให้ชายหนุ่มดึงมือของเวหาให้หยุดเดิน ทางนี้คุณ ลมหวนชี้ไปตามทิศทางที่ลักบอก ทำให้ดวงตาคมของเวหามองมาที่ลมหวนอย่างเอาเรื่อง มึงคิดจะทำอะไรทัน คุณเชื่อผมสักครั้งเถอะนะ ลมหวนว่าออกมาพลางส่งสายตาจริงจังออกไป หวังใจว่าคนตรงหน้าจะเชื่อเขาสักครั้ง มึงก็นำไปสิ คนถูกตีหน้ายักใส่ ยิ้มพลางดึงมือคนตรงหน้าที่กอบกุมกันอยู่เดินตามผีเด็กตัวอ้วนไป ไม่นานทั้งสองก็มาหยุดอยู่ข้างถนนอีกเส้นที่ลมหวนคุ้นเคยเป็นอย่างดี ประดู่ใหญ่ยืนต้นตระหง่าน ไม่ไกล ถัดไปไม่ถึงวา ก็เป็นศาลท่านปู่ตั้งอยู่ ขอบใจนะรัก ลมหวนพูดออกมาในใจทำให้เจ้าผีเด็กตัวกลมส่งยิ้มหวานให้ ก่อนจะมลายหายไป มึงปล่อยทันเดี๋ยวนี้นะเวหา เสียงก้องกังวานดังขึ้นจากทางด้านหลังทำให้เวหาดึงลมหวนที่อยู่ข้างๆมาล็อกคอไว้ พร้อมกับจ่อปืนเข้าไปที่หัวของคนตัวเล็กกว่าทันที มึงอย่าทำอะไรบ้าๆนะ เวหา ปล่อยทันไปซะ แววตาคมของสิงห์จ้องไปยังร่างเล็กของเพื่อนที่อยู่ในการกักกุมของคนตัวใหญ่อย่างห่วงใย แต่ก็เปลี่ยนเป็นใบหน้าเรียบนิ่ง และแววตาอันเยือกเย็นในทันใด เมื่อมองหน้าของเวหา ฮะ ทำไมกูต้องเชื่อมึงด้วย ห่วงขนาดนี้ เป็นผัวคนที่เท่าไหร่ของมันล่ะ ดวงตาเรียวหลุบต่ำลง มองคนที่ตนกักกุมอยู่ ด้วยแววตาเหยียดหยัน ก่อนจะกลับไปจ้องคนตรงหน้าอีกครั้ง มึงมีสิทธิ์อะไรมาว่าทันแบบนี้ มึงแค้นเหรอ ที่น้องมึงตาย กูจะบอกอะไรมึงให้นะเวหา นางแพทย์สยานั่น มันสมควรมีจุดจบแบบนั้น ถูกต้องแล้ว ตั้งแต่ทันคบกับมัน รอยยิ้มสดใสที่ทันเคยมีหายไป เพราะความเอาแต่ใจของน้องมึง ตอนแรกนะ กูก็คิดว่าจะแค่ส่งรูปไปให้มันเลิกกับทันง่ายๆ แต่ที่ไหนได้ มันดันโง่ เลือกที่จะตายเอง มุมปากของสิงห์ยกยิ้มขึ้น เมื่อเห็นเวหากัดฟัน จนสันกรามยกสูง ด้วยอารมณ์โกรธ มึงเองสินะ ที่ส่งรูปบ้าๆพวกนั้นไป มึงสินะ ที่ทำให้น้องกูต้องตาย น้องมึงมันโง่ตายเองเว จะมาโทษกูไม่ได้หรอก กูก็แค่ต้องการให้มันเลิกกับทัน กูไม่ได้บอกให้มันตายสักหน่อย นี่มึง คนที่โกรธจนถึงขีดสุด เปลี่ยนทิศทางของปลายกระบอกปืนไปหาคนตรงหน้าทันที คุณ อย่านะ ผมขอร้อง ลมหวนรีบเอ่ยขอร้องออกมา เพราะไม่อยากให้เรื่องทุกอย่างมันบานปลายไปมากกว่านี้ มึงหุบปากไปเลยนะธันวา มึงกล้าแลกกับกูไหมล่ะเว คนละนัด แต่ปล่อยทันไป ลม บอกสิงห์ให้ที ว่าอย่าทำแบบนั้น วิญญาณของธันวามองไปยังเพื่อนรักของเขาอย่างห่วงใย ไม่นะสิงห์ ลมหวนในร่างของธันวาส่งสายตาอ้อนวอนสิงห์ออกไป หวังว่าแววตาห่วงใยจากธันวาจะทำให้สิงห์ไม่ได้ทำอะไรบ้าๆเหมือนที่พูด ห่วงมันมากสินะ เสียงราบเรียบของคนที่ยังใช้เขาเป็นเกราะกำบังอยู่ดังขึ้น ก่อนที่ลมหวนจะถูกผลักให้ล้มลงไปกองอยู่ที่พื้น ระวัง เสียงนี้ดังขึ้นตอนจบนี้ อีแม่ใจบดีเลยค่ะ ใครเป็นคนโดนนะ ไม่อยากจะคิดเลย มาลุ้นไปพร้อมกันกับตอนหน้านะคะ ด้วยการกดกระดิ่งติดตามไว้ เอาละค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ